ครับวันนี้จะมารีวิวในส่วนของดีบูนผงนะครับให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับรูปกล่องจะเป็นแบบนี้นะครับซึ่งปรับปรุงใหม่นะครับ หลายๆท่านอาจจะเคยทานแบบกล่องเดิมนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังมั่นใจได้เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าสารสกัดยังคงเหมือนเดิมนะครับ บางท่านอาจจะเรียกว่าดีบูนดีบูนเด้นะครับก็คือตัวเดียวกันนี่แหละครับ มั่นใจได้เลยนะครับ ในส่วนของสารสกัดข้างกล่องนะครับก็ระบุไว้ชัดเจนเหมือนเดิมนะครับมีสารสกัดถึงเจ็ดชนิดนะครับเข้มข้นนะฮะสารสกัดนวัตกรรมนะครับเพราะฉะนั้นท่านมั่นใจได้เลยนะครับ เลขที่อย.นะครับระบุไว้ชัดเจนนะครับสถานที่ผลิตและจัดจำหน่ายนะครับก็ระบุไว้อย่างชัดเจนเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นทุกท่านมั่นใจได้เลยนะครับว่าวันนี้ดีบูนจะสามารถจะช่วยเรื่องกระดูกและข้อของท่านได้อย่างแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อเข่าเสื่อมนะครับข้อเข่าอักเสบนะครับ เสียงดังในข้อก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนะครับเสียวแป๊บตามข้อนะครับก็วันนี้ก็ช่วยได้ข้ออักเสบต่างๆช่วยได้หมดเลยนะครับเส้นตึงนะครับกระดูกทับเส้นก็ช่วยได้เช่นเดียวกันนะครับนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับหนึ่งกล่องมีทั้งหมดห้าซองนะครับ หนึ่งกล่องมีทั้งหมดห้าซองก็สามารถที่จะชงทานหลังอาหารเช้านะครับเพียงวันละหนึ่งซองเท่านั้นนะครับ ก็ หนึ่งถึงสอง กล่องนะครับก็อาการของท่านก็จะค่อยๆดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นให้ท่านมั่นใจได้เลยนะครับเพราะว่าวันนี้เราจัดจำหน่ายมาแล้วเกือบสิบปีนะครับมีลูกค้าที่ทานแล้วดีขึ้นแล้วก็เกิดการบอกต่อซื้อซ้ำนะครับแล้วก็ให้ความมั่นใจกับดีบูนของเรานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านลองเปิดใจนะครับในส่วนของการใช้ดีบูนในการที่จะช่วยฟื้นฟูดูแลอาการกระดูกของข้อของท่านเองและคนที่ทุกท่านรักนะครับ